สวัสดีทุกคน
เหมียว เราจะมาตกปลากันอีกรอบ ใช่ไหมเหมียว ใช่แล้วครับ
อืมจะตกตกอะไรวัด วัดอ่า
ผมยังไม่ได้ทันได้ตกปลาเลยไอ้เหมียว
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
เมื่อกี้บักอะไร
คุณคุณ คุณคิดไปเองหรือเปล่า
ไม่ไม่มีไม่ได้คิดนะไม่น่าได้คิดเอง
เหยื่อหนอนเราหายไปตัวหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชม อันนี้มา มา ไอตาเล็ก
มันตก ตกโอเค
อืม เราจะลองกันอีกรอบ
เราจะ อืมเอาไว้กลางๆข้างๆ
มันก็ตกลงมาสิคุณ
มาเลย เอาใหม่ใหม่
มันไปไกลเกินอ่ะคุณ ปุ๊
มา
เรียบร้อยมาว่ายลงน้ำไปแล้ว
มาตรงนี้
สู่สุคติสู่ลิขิตไปแล้ว สู่ลิควิดไปแล้ว โอ้โหไปไกลมากไปไกลมากครับ
อืม
มาเลย
เราเจอบั๊กเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เราเจอบั๊กเยอะเหมือนกันนะเนี่ยสองบั๊กเลย
มันเล่นแรงของคน
เดี๋ยวเดี๋ยว เรารู้ทักษะละ เราจะตกตัวเล็กไปหาตัวใหญ่ด้วย basic rod เนี่ยจับตัวเล็กได้โบ basic rod แล้วก็เปลี่ยนเบ็ดกลางคัน
วัดตะฮะ
นี่แบบนี้ ไอตัวเล็กอย่า แกอย่ากินนะเดี๋ยวแกจะเป็นเหยื่อรายต่อไป
และเสริมด้วยเทอร์โบ
สาบให้มันกลายเป็นเหยื่อล่อก่อนเนี่ย เสริมด้วยเทอร์โบเสริมด้วยระเบิด เออแต่ ก็จะทำ quest ให้หมด
เอ้ยใครกินเนี่ย
ไม่ใช่แกไม่ใช่ไม่ใช่แกไม่ใช่แก
งับ
ปิดมัน เออ เรียบร้อย
เอ้
เลเวลขึ้นด้วยกระดูกโง่
ย บ่ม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  บ่ม
คุณเล่นอะไร
เราจะลงไปจ้าใต้จ้าทะเลกันเราจะ ไปจ้าเราจะไปเจ้าทะเลกัน ไปเลย
เจ้าทะเลคงนอนอยู่ที่นี่มั้งนี่มันทะเลสาบ เห็นไหม
บ่มยังยัง
แกตามฉันไม่ทันหรอก
เอ้ยได้แล้ว
เฮ้ยได้ quest ได้ quest มาอยู่แต่ว่าต้องอ่านตัวแดงอีกสองอัน แล้วก็
ได้แล้วหนึ่งได้แล้วครบ
ได้ห้าพันบาทรับ quest หน่อยครับ
รับแล้วโอเค
ขายขายก่อน อันนี้ยัง
ต่อไป quest อะไรต่อนะ
เราต้องจับ
เรีย
จำได้มันอยู่ในหมวดหมู่เล็ก
อ๋อเคยจับได้แล้วตัวหนึ่ง
ไม่กอด
ว้าว
หายากนะเนี่ย
ก็ไม่หาไม่ยากหรอกมันอยู่ใต้ทะเลลึก ซึ่งต้องใช้แสงสว่างหรือไม่ก็ใช้
ลึกแบบลึกลึกลึกแบบมากๆเลยปะ
ก็ลึกแบบมองไม่เห็นเลยนะ
อ้าวเราเราลงไปจับปลาได้แค่ยื่นแค่ยื่น
เออ
เหยื่อให้ก็
เออไม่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 เดี๋ยวเราต้องเดี๋ยวเราต้องอันนั้นพอลงไปลึกแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวเราจะ ไปส่องตัวน้องมาไล่กัดกันเหรอ
อืมจะเจอกับปลาแสงปลาแสงไล่กัดปลาเล็ก อืม เฮ้ย
เราจะไปหาฉลามนะครับและจะให้ฉลามมันดึงไปตรงนู้นเพื่อทำให้กลายเป็นเหยื่อ
ยุงไอ้บ้านี่
โอเคง่ายๆงับ
อ๋อมันกัด
ฉลามฉลามฉลาม
ฉลามเจ้าฉลาม เจ้าฉลาม น้อยสุดน่ารักที่กัดคนเป็นอาหาร
ฉลามฉลามฉลาม ฉลามฉลามโอเค
ฉลามกัดมันเออลากลากลากไปลากไปฉลาม
และเราก็จะไปเอาปลาเรืองแสง
ไม่ใช่แกเว้ย
โอเคฉลามฉลามกัดกัดฉลาม
ฉลามหาย
หญ้ามันมันทำ โอเค โอ้ยฉลามฉลามอื่นนั่นแหละ
พอฉลามลากไปปั๊บ
เราก็จะลงดิ่งปุ๊บ
แล้วก็ไม่ใช่แกด้วยไอ้เจ้าตัวเล็กไอ้เจ้าตัวเล็กอ้าว
บั่ม บั่ม ไม่เป็นไร
ฉลาม
อ่าฉลาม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 
ฉลา ม
ฉลาม
ฉลา
ฉลาม
ม
ฉลามฉลามอ้า
ฉลาม เรียบร้อยได้ ปลาติดปีกมา
ได้ที่กลางอ่ะ
ปลาขี้ก้างมาจะฟ้องแม่แน่
งั้นเราเอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน
ตัวอะไร
มันอยู่ใน
ตัวสีแดงอะ
แห่
เทอรากอน
หีได้เวลาขโมยได้เวลาเอาเพื่อนมันมา
พารากอน
อ่าเอาตัวนี้แหละ
อื มอ้าไม่ไม่ไม่โอเคไปละ ตัวเล็กแกขึ้นมาทำไม
อืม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 
เดี๋ยวก็ก็ตายหรอก
และเอาแค่ระเบิดออก
คุณเห็นอะไรไหม อืมผมรู้สึกว่ามันแปลกๆนะ อะไรอะ หิวหุ
ไม่รู้ และเราก็จะตื้อ
รู้แล้ว
อ่ะ อ่ะ
อืม
อ่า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 
มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะ
ไม่
แก
อย่า
กินพวกตัวเอง แกกิน ขนาดตัวเองขนาดเดียวกัน เจนโซ
โอเค แค่วอป เพื่อ เพื่อเออเอาตัวนี้มาก่อนยังไม่เคยจับ
เฮ้ยคุณต้อง เฮ้ยยุงนี่มันชอบตอมหน้าไอ้บ้า จะทำภารกิจให้เสร็จอะ
อ้าวตัวใหญ่เกินไปเหรอ อ่า
เยอะโดนเยอะโดน
โอเคได้ อ้าว
ไหนลองอีกทีสิ
เออยัง
ว่าบั๊กนี่มัน
โอเค เสียฟรี ไปหนึ่งกระบวนท่า
กระบวนท่าที่สาม กระแสน้ำไล่ลำ
อ๋อตึงตึงตึงตื้อตึง ตึงตื้อ
ตัวใหญ่ก็ไล่ตามมาติดติด
ว้า เออ
เอ้ยเราสามารถจับตัวใหญ่ได้ด้วยนะจับตัวใหญ่แล้วก็เอาไปตกอ่ะ
จับตัวใหญ่ยังไง ให้
มากินมัน นี่คือการสังหารปลาแบบรูปแบบที่หนึ่ง รูปแบบแบบขั้นยอดเยี่ยม
อย่าไม่
มานี่มา
เป็นเด็กดีเด็กดี
เป็นเด็กดี
เด็กดี
ห้ามกินพวกตัวเองเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ
แสดงว่าแกเป็นเด็กไม่ดีสินะ
เราสามารถ
ไม่ใช่แก มามา
งับ
เออก็ได้อยู่
เออเอามา
ปลาสีเขียวปลาติดรังสีกินไม่ได้แต่เราสามารถขายให้มันได้
เราจะไม่เอามาขายเราจะเอามาติดระเบิดเวลาไว้
ระเบิดเวลา
ก็จริงๆจมดิ่งลงไปสู่ก้นทะเล โบ้งดิเอาไม่โดน โบ้งนั่นแหละสวย
ไม่ใช่แก ต้องจับตัวแดง โกนซะดังเลยเพราะแกเนี่ย
ไม่เป็นไร
ปลามันตะโกนผมไม่ได้ตะโกนปลาเป็นคนตะโกน อย่าโทษผมผมไม่ได้เป็นคนตะโกน
โบม ไม่เป็นไร
เริ่มต้นชีวิตใหม่สุดรันทด
อืมฮึฮึฮึอ่ะ อ่ะ อ่ะ เอ้ยเราจะโยนไปให้ไกลๆเลย
แทนที่จะ
เดี๋ยวแป๊บนึง เราต้องเอาโอเคนี่มา แล้วหา
หาตัวที่มันเป็น
ตัวใหญ่ๆไม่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 ใช่แกไม่ใช่แกด้วยเออตัวเนี้ย
ไม่ใช่แกเว้ย ไม่ใช่เออตัวนี้แหละ ปลาชักกระตุก
แล้วไปแล้วไปสู่ขุมนรกขุมที่
ขุมที่แปด
เท่าไหร่ไม่รู้
ขุมที่แปดได้ข่าวว่าเป็นขุมที่โหดที่สุด
อุ้ยโอ้ยไม่ใช่ขุมนี้ครับไม่ใช่
ไม่ใช่ขุมนี้ครับไม่ใช่ขุมนี้ครับ
โทษทีครับ
ชักจะรำคาญละชักจะรำคาญยุงแล้ว ชักจะรำคาญยุงแล้วนะ
อ้า ไม่เป็นไรหาฉลาม
ฉลามของเรานะ
สามารถ ฆ่าคนได้
จะห่อลิ้นทำไม
เออเออ เมื่อกี้คุณเห็นเมื่อกี้ถ้าผม
อ๋อไอ้ที่ไอ้ที่เราระเบิดไปพร้อมกับไอ้ตัวปลาสดๆไง
เดี๋ยว
แล้วมันก็ออกมาว่ายน้ำเล่นน่ะ
อืมเราเจอปลาสายพันธุ์ใหม่แล้วครับท่านผู้ชม
อุ๊ย
เอ้า
อุ๊ย
เมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะ
ไอตัว quest นี่หรือเปล่าไอ้ไม่ตัวนี้ quest อันอันอันแรกอะ สำรวจใต้ทะเลลึกอีกทีนึงนะเผื่อมันจะได้
มันไม่ มันไม่ลึกเลย มันนิดเดียวเอง มันไม่ลึก
เออเออ
กิน กิน กินมา ไม่กิน โอ้ย
นี่ไงกินทันทีเลย อื
เมื่อกี้เราเจอตัวอะไรไม่รู้
ม
ที่อยู่ดีๆก็โผล่มากิน เอ่อ อาหารของเรา
มันสปอนต่อหน้าเลยปะ
อืม ใช่ มาสปอนต่อหน้าเลย เฮ้ย ปลาสายพันธุ์ใหม่ครับท่านผู้ชม
ฉันจะเสียเพื่อนใหม่
ปลาสายพันธุ์ใหม่น่าสนุกมากเลย เราจะจมไปดิ่งไปใต้ทะเลลึกที่มองอะไรไม่เห็น
เนื้อผู้เกนี่ อุ๊ย
ใช่ มองอะไรงมงมงมฉันไอ้นั่นไงนะ
นี่ตัวนี้ไง
อะไรอะปลาวาฬ ปลาวาฬเหรอ
ปลาวาฬหลังคลอ
สวัสดีครับงำเอ้ยเฮ้ยเอ้า
ดำ เอามันขึ้นมาทันที
ได้เฉย
เอามันขึ้นมาทันทีเลย
จับมันได้เฉยเลยครับพี่น้อง
งำ ไอ้เจ้ามาสาดฟิตนี่ตายไปแล้ว ไม่มีอะไร
เย้เอาเก็บไว้ก่อน แล้วก็
อย่า อย่าคุณอย่าคิดจะติดระเบิดทันที
อ๋อ อันนี้เคยทำแล้ว อันนี้ เราจำเป็นต้องใช้ระเบิดด้วย และใช้นี่เพื่อเข้าเพื่อไปถึงสิบเมตร
ทำไมกำจัด
เราจำเป็นต้องไม่ให้ตัวอะไรกิน อะ ไม่เป็นไร ถึงจะโดนกินก็เถอะ แต่ว่าเราก็ต้องไปถึงให้ได้ ตอนนี้กำลังเรากำลังเข้านรกขุมที่เท่าไหร่ไม่รู้ อะ
ไม่ถึง
กลับมาเหลือกระดูก
เสียงหลงเลย
กลับมาเหลือแต่กระดูก
ไอ้ปางโง่แกทำให้ฉันดูแย่
ทำได้ดีมาก ไปพักผ่อน
เราอยากให้มันว่ายน้ำสู่สุคติไม่ แล้วก็หิวฮอก อุ้ยเกือบระเบิดใส่ไอ้ปลานั่นแล้วนะ
ปั๊ม อย่าเข้า
ระเบิดต้นทางเกมมิ่ง
ปลาเออนั่นแหละ <laughs> ได้ปลาสายพันธุ์ใหม่
ปลาสายพันธุ์ไหน
<laughs> ได้ปลาสายพันธุ์ใหม่มา สุดยอด
ดึงให้อัตโนมัติด้วย อ้าว
เดี๋ยวเราจะทำให้
แล้วแกจับมาได้ไง
เราได้ปลาสายพันธุ์ใหม่มาเมื่อกี้นี้ถือว่าเป็นปลาที่หายากมากๆ เพราะว่ามันเป็นปลาที่ <laughs> ถูกกินแล้วมีชีวิตอยู่ได้
ด้วยบั๊กนั่นเอง สงสัยมันไม่อัปเดตใหม่มันก็เลยเอ็นนั่นบั๊ก
เราจะลงไว้ลึกๆกว่านี้ ลงไป เอ้ย ก่อนที่จะลงไปลึกๆ เราต้องไป
หาน้อน
หาน้อนฉลาม อ้าว ลืมไปน้อนฉลามหาย เอ้ยน้อนฉลามถูกกินไปแล้ว
เออน้องฉลามโดน
เอ้ย ถูก ถูกจับแล้ว
นี่ไง
สวัสดีครับ
ตัวสุดท้ายเลย
อืม ไม่น่าเจออะไรละ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
อ่า อ่า
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะปลาปลาสเต็กเหรอ
น้อนฉลาม เดี๋ยวเราจะ มันต้องเอามันเป็นตัว
หาน้องฉลามไม่เจอเหรอ
น้อนฉไม่ น้อนฉลามแบบมัน มันเป็นตัวสำคัญเลยที่ จะทำให้เราไปถึงสวงสวรรค์ได้ ก็คือระยะสิบเมตรอ่ะ ก็คือต้องปล่อยฉลามไปก่อน เอ๊ะ ปล่อยฉลามลงน้ำเรียบร้อย
เหรอวะ
ปล่อยลงนะ ปล่อยไปแล้ว ปล่อยลงไปแล้ว เฮ้ย เจ้ามากินระเบิด
พี่ระเบิดมันเหรอ
เออ ระเบิดนั่น ไม่กิน
พี่ระเบิดฉลามแล้วปล่อยมันลงน้ำเหรอ
อืม
อยากเห็นกระดูกฉลามวะ แล้วก็กระดูกฉลามว่ายน้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ
อืม เออ นั่นแหละฉลาม ฉลาม นั่นอะไรอ่ะ เอ้ย ปลาวาฬ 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 ปลาหวาน
หวานมากเวลากลายเป็นกระดูกเลย
หวานมากครับ มากมาก หวานจริงๆ
น่ารัก
เราปล่อยฉลามลงไปแล้วเรียบร้อย
ปลาฉลามน่ารัก ก็บ้าแล้ว
เราปล่อยฉลามลงไปแล้วทำไงดี ก็ต้องจับมันขึ้นมาใหม่ไงล่ะ ไม่รู้ทำไปเพื่ออะไร
ก็ก็
จับฉลามขึ้นมาใหม่ มาใหม่ อุ๊ย อุ๊ย โดนกิน อย่าตามมา อย่า
เก้าเก้าเมตรจุดเก้าสิบหกเซนติเมตรอ่ะเออ
แล้วมันจะไปถึงได้ยังไง ในเมื่อ
ในเมื่อ
ในเมื่อเราก็ไม่สามารถไปถึงได้แล้ว โอ๊ย แกบังอาจมากิน
ไม่ได้ตัดอันนี้ยังไม่ได้ตัดเลยนะ
เราจะไปเจอฉลาม
ถ้าหากว่าใครเล่นแล้วก็ แขกรับเชิญเล่น เล่นอยู
ฉลาม
่
ฉลามอยู่ไหน โอ้ใช่แก
มาเจอแต่ปลาสเต็กหมู พูดแล้วก็หิว
ไอ้ฉลามลงไปใต้ทะเลลึกแล้ว
ดูแลสลามมันฝั่งกำแพงไปเรื่อย
อ่าอ่าอ่า
ๆยิ้มแบบสดใส พร้อมที่จะฆ่าเราโดย
นี่แกจงมาเป็น เหยื่อ แกจงมาเป็นเหยื่อ
แป๊บยินแป๊บ
นะ ได้แบบปลอด
เราไม่สามารถลงไปที่ใต้ทะเลลึกได้ฉลามมันบักด้วย
อย่างปลอดภัย <laughs> อย่างปลอดภัยที่สุด
ติดระเบิดติดจรวดติดไอ้เจ้าตะขอบ้านี่เดี๋ยวก็
ต้องไปดูแป๊บหนึ่งว่าฉลามอยู่ไหม
ไปเลยกลายเป็นโกโก้คัน
ดูก่อนว่าฉลามยังอยู่ไหมโอเค
นี่ไงฉลามเต็มเลยฉลามตัวเล็กอะ
อืม ไม่น่าใช่ น่าจะ ประมาณไม่ไม่น่ามีแล้วอ่ะก็คือ
ฉลามหายสาบสูญ
หายไปแล้วก็ก็ขอจบจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะ
เอา ไม่ได้เราจะทำคลิปยาวๆไปเลย
อ่า เจ้ายาวอันนี้ก็ยาวเกินมัน
มันยาวเกินตรงไหน
มันไม่สมควร
คนอื่นเขายังยี่สิบนาทีพี่ยังทนดูได้เลย
ได้
โอเคมีคนโกรธ ผมไม่เกี่ยว
ไม่ได้กอด ใครบอกโกรธ เออ คิดไปเองเนี่ยคิดไปเอง
ก็ก็เห็นถอนหายใจ
ถอนหายใจ ก็แค่หายใจอ่ะอืมทำไมอ่ะ ก็หายใจไม่ได้โกรธอ่ะ มีคนหัวเราะแล้วมีคนหัวเราะ
ไม่ใช่
มีคนหัวเราะ
หายใจไม่ออก
มีคนหัวเราะแล้ว หัวเราะแล้วมีคนหัวเราะแล้ว มีคนหัวเราะ มีคนหัวเราะแล้ว ยอดมีคนหัวเราะ หัวเราะ แล้วมีคนหัวเราะ อยากกินของตัวเอง
เดี๋ยวโอ้โห
อื
มันมันก็โดนทั้งวันแล้วเอาเอาปลาเอามาพี่มัน
ม
เสียบได้วะ
ตกมาปุ๊บได้ตัวใหม่ปั๊บ ว้าวนี่คือการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมดีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่า
ไอ้ฉลามอยู่ไหม
มันเป็นได้ไปมันเป็นไปได้ไง
ฉลามอยู่ไหม
ไปดูก่อน ไม่แต่ไอ
เอ้ยผ่านตรงนี้ไปจะมีฉลาม
เนี่ย
หยิบไปไหนอยดิพี่เคนหยิบของพ่อชักของพ่อมา
ฉันคือฉลามชั้นดี อืม
ดึกก็ดึกอยู่แล้ว อะไรชักอะไร ไม่ได้เลย ไม่รู้ว่ามันได้ไม่ได้ก็มันไม่ได้
โอ้ไม่นะฉันจะตาย
แป๊บนึงตัวปุ๊บ
ไม่เราจะไม่จับฉลามเด็ดขาด
เราจะไม่จับฉลามแต่เราจะลงไปขั้วโลกใต้ ก็คือปล่อยไว้งั้นแหละปล่อยไว้งั้นเลย เหมือนว่าถ้ามีตัวอะไรมากินก็ ถ้าแบบว่ามีตัวใหญ่มาขวางอ่ะเราค่อยไปหาฉลามทีหลัง อะ อย่าโอเคได้แล้ว โอเคไปหาฉลาม ฉลาม
ฉลามเขาไม่ช่วยเราเลยอ่ะ
เออเราได้มาศูนย์บาทแล้วเราก็ลงไปเหมือนเดิม
เดี๋ยวเราพี่รู้ละ เดี๋ยวนะทำไม ไหนลองทดสอบซิว่าแกพวกชอบกินกัน งั้นฉันจะตกไปที่อื่น ฉันจะลองทดสอบดูนะว่าแกเป็นพวกชอบ ใช่แกเป็นคนกินกันเองแกมันเป็นคนทรยศสายพันธุ์ เจ้าต้องตาย เจ้าต้องถูกประหารชีวิต อยู่ตรงนี้ ฉันจะระเบิดแกแล้วให้แกบักตายลงน้ำลงกำแพง ฉันจะทำให้แกลงกำแพงไปเอง ใช้ชีวิตอย่างลำบากซะแกนะ
อืมสรุปคืออยู่ในกำแพง
อืม ตลอดเวลา
เราอ๋อรู้แล้วไอ้พวกปลาที่เกะกะพวกนี้จะทำอะไรดีโยนขึ้นฟ้าให้หมด แบบว่าเอาเอาเนี่ยเวลาไม่ได้ไม่ได้ของอะไรก็โยนมาอย่าเพิ่งระเบิดอย่าเพิ่งระเบิดแล้วก็ตกไปเรื่อยๆนะ
ตกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ไอ้พวกปลาน่ารำคาญพวกเนี้ยแล้วเราจะตกหมดได้ยังไงพี่
ตกมาเรื่อยๆไง ก็มันน่าจะมีสปอยนะ
ห้าตัวแล้วค่อยระเบิดโอเคปะ ห้าตัวระเบิดเดี๋ยวขอตัดคลิปไป
มันเก็บได้ มันเก็บ เราจะทำการเทเนรเทศเจ้าปลาพวกนี้ ไม่โดน
ไม่โดน
<laughs> ฟิลฟิลฟิล
ไม่โดน
เอ้ยมันจะโดนยังไงวะ
มันมันจะโดนยังไงวะตุ้ม
เนรเทศเรียบร้อย ว้าว
สู่สู่ด้านมืด ลงนรกไปแล้วอ่ะ ทำไงดีอ่ะ
ไม่รู้ดิ
ปลามันลงนรกไปแล้วอ่ะ ปลามันสมองเล็กนะปลามันสมองเล็กนะ
เราจะทำการนั่งตกปลา
อืมคุ้นๆนะเหมือนเอามารีมิกซ์ใหม่
อืม นั่งตกปลา
จะร้องเพลงด้วยเพราะว่า ติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เอาสักสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัว อืม เอ้ยเราประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วนะเราเมื่อไหร่เราจะได้เราจะได้เจ้าตัวนี้กับตัวนี้
อืมเวลมันยังไม่ขึ้นเลย ตกตกปลาอีกตัว
โถ
ตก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  เอ๊ะนั่นมันอะไรกันเนี่ย สิบพัน
เรามีเวลาทำคลิป
อ่ะ ไม่นะ ไม่มีทาง อืม ดึงมา นี่มันยังไม่นั่นอีกเหรอ
อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามาก็ต้องขออภัยด้วย
เกกะกะ
อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามาก็ต้องขออภัยด้วยคุณอย่า
อย่านะอย่าเอามา เรื่อย
เราจะจับปลาพวกนี้มาในประเทศ
ๆในประเทศที่หมด
ทำไมคุณต้องชัก
แต่ก็แปลกอยู่นะทำไมเวลมันยังไม่ขึ้นวะ
ก็ขึ้น มันเริ่มขึ้นยากไง
ไม่มัน มันเต็มหลอดแล้วนะ
ไม่รู้อ่ะเราจะจับปลามัน
ช่างเถอะ
ในประเทศเลย เลนาเทศ ไม่ดู
ไปเลยเย้
เรียบร้อย สู่นรกขุมที่แปด เราปะอีกแล้วเหรอบักกันนี่อีกแล้วเหรอ
บักละ
บักลอยฟ้าน่ะ มีปลาแถวนี้ไหมครับ
อืม ก็ขอทำการเดี๋ยวตกปลานี่เสร็จรอดูดิว่าเวลมันจะขึ้นไหม
การหลบหลีกที่เป็นเลิศ แขนคุณออกไปไกลๆหน่อย แขนคุณ
อืมสงสัยเวลมันจะไม่ขึ้นแล้วล่ะ ก็
กรัมกรัมเปอร์คือตัวอะไรกรัมกรัมเปอร์กรัมเปอร์คือตัวไหน อ๋อ ไอปลาลูกฉลามสีทอง
อืมก็จะตก
ก็จะได้เวลาที่พอเหมาะแล้วเราก็
จะทำการ
จะทำการจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วก็บ๊ายบาย
เออ